ให้เสียงภาษาไทยโดย FF11 เข้าสู่ 100 ซับ
ไปทุกคน ฉันกำลังจะแปลงร่าง ได้เวลาฮีโร่แล้ว ฉันเลือกนายฮีทบาท โอ้ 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 พระเจ้า โอ้ โอ้
เบน
โอ้ พระเจ้า
เบน มึงเป็นไรอะ
โอ้ มันเจ็บมากๆ เลย
มึงแค่หักแขนโง่ๆ ของมึง
โอ้ พระเจ้า โอ้
มึงแค่ตีนาฬิกา แล้วมือมึงก็หัก มึงแค่เด็กกะโปโล
เงียบหน่อยไอ้ตาเก ไอ้เด็กกะโปโล
ปู่คะ เบนเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นแค่เด็กกะโปโลที่กำลังจะแปลงร่าง มันแปลงร่างแล้วแขนมันก็หัก มันโง่มากเลย
ถึงฉันจะโง่ แต่ฉันก็มีไอคิวที่เยอะกว่าปู่ เพราะฉันสอบได้ที่ 0 ทุกปี
ถึงมึงจะไอคิวเยอะกว่าปู่ แต่ปู่สามารถขับจักรยานได้ตอนอายุ 80
ถึงปู่จะขับจักรยานได้ตอนอายุ 80 แต่ฉันสามารถขับเรือดำน้ำได้
ไม่เกี่ยวเด้อ ถ้ากูได้เป็นนายก กูจะดูดยาให้หมดโลก กูจะไม่จ่งยาไว้ให้ใคร
ลุงแกก็อยู่มา 7 ปีแล้ว ไม่มีหน้าทางน่าจะออก แต่ฉันก็มีพลังวิเศษที่สามารถช่วยโลกเหี้ยๆ นี้ไว้ได้ กูไม่รู้ว่ากูจะติดคุกไหม